ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่บ้านหนองบัวทองเนาะก็เป็น อี พี ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นมื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาเบิ่งเฮือนของเอื้อยแขกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น อี พี ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาซื้อสังกะสีให้เพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นโครงแล้วก็กำลังเริ่มตอกสังกะสีเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่าวแอก็ได้มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราไปซื้อสังกะสีเนาะก็บ่าวแอก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าบ่าวแอก็เป็นเป็นคนขับไปรถอีแต๊กเองเนาะบ่มีผู้ขับบ่าวแอก็ได้พาเพิ่นไปซื้อสังกะสีบ่าวแอก็เป็นคนขับเองก็บ่มีมือกล้องถ่ายให้เนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนบ่าวแอขับรถอีแต๊กไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เพิ่นกำลังตอกสังกะสีสิแล้วฝั่งหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีโอ้
สบายดีน้องลา
สบายดีนะไหมยอมมึงสบายดี
สบายดี <laughs>
ไอ้
อืม
สบายดีใช่ลูก
อืมสบายดีแล้วล่ะ
สบายดีสบาย
สบายดีแล้ว
สบายดีเด้
อืมอืมอืมเป็นจังไดเนาะสิได้เฮือนขึ้นอยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ
อวันนี้ โอ้ดีใจหลายแล้วเนาะ
ดีใจนะโดยโดย
โอ้ยดีใจบ่ว่าเลยจักแนว่าเลยเนาะ
อืม โดยโดยโดย
ดีใจแฮง
อืม
ก็ขอบคุณทั้งหลายภาคส่วนนั่นแหละเนาะจนนักกะเท่าแม่ครับนี่แหละเทวดาเดินดินนี่แหละเนาะบ่แอเนาะ
อืม <laughs> โดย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 
คันบ่มีทั้งสองนี่ก็ก็ผู้ข้าก็คือสิบ่มีมื้อนี้นะ
อืม
ผู้ข้าก็ในแม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
อืม แม่ถือลมเป็นพงให้
ตกน้ำอย่าไหลตกไฟอย่าไหม้คิดสิ่งใดได้สมปรารถนาเด้อทางบ่แอได้เออบ่แอก็ให้อยู่ดีมีแฮงไปทางใดก็ขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้โชคให้มานเด้อเออ
โดย สาธุเนาะ
ให้ร่ำให้รวยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อ
โดยโดยโดย
เฒ่าแม่เอ้ยเฒ่าแม่เอ้ย
โดย
อืมคือว่าแล้วเนาะทำดีก็ได้ดีว่าให้บุญอยู่บุญส่งทั้งสองนี่แหละให้เห็นคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาเด้อแม่เด้อบ่แอก็คือกัน
สาธุเนาะ โดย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 
อวยพรทั้งสองนั่นแหละผู้ข้าก็ลืมบ่ลงแล้วเนาะถือว่าพระคุณนี่ก็โยก็ซ้ำแม่ผู้หนึ่งกับพ่อผู้หนึ่งไปผู้ข้าก็ได้
โดย
จำมาม่าเนาะให้ชีวิตใหม่กับผู้ข้าแหละ
<laughs> ตกเสียงดังเนาะ
จากคนที่เข้าแต่ป่าคุดแต่จิหล่อเนาะก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าสิมีมื้อนี้
แม่นแม่นๆ
อ่าข้าวสารข้าวหยังก็ คือว่าแล้วรู้สึกเจ็ดโมง ก็ได้กินข้าวแรกประมาณแปดเก้าโมง
อืม
แต่ตอนนี้เนาะมีเทวดามาโพดอยู่อย่างนี้ก็ได้กินข้าวก็ตรงเวลาคือหมูแน่
<laughs>
คือถือว่าตะเวนตกดินก็ถือว่าได้กินเรียบร้อยแล้วก็
อืม
ขอบบุญขอบคุณหลายทั้งแม่แล้วก็เท่าแอเด้อ
โดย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 เนาะก็มื้อนี้บ่แอก็สิพาไปเบิ่งเรือนเนาะเอื้อยเนาะ
อืม อ่าเจ้าไป
เออ
เฮ้ย
ก็เพิ่น ก็พากันเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ
กินได้แน่แล้ว
โอ้ก็ลมช่วงนี้ลมแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ มัน คือบ้องเพิ่นอยู่เนี่ยมันก็โล่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้มันหน้าลมอยู่แล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่าสังกะสีนี่ยังขาด ขาดอีกข้างละแผ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอสิพาเพิ่นไปซื้อใหม่เนาะซื้อมาเพิ่มใหม่ข้างละแผ่น <laughs> อันนี้คือคือบ่เย็บไว้แน่หัวอันนั้นคือพัดตั้งๆตั้งๆจังซี้
เอา ตอบก็ยัง
อืม
ไว้หอดใจ คนหนึ่งนายช่างคนหนึ่งลูกจ้างเนาะเอาเลย
แม่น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  อันนี้ก็ ก็เป็น ลูกเขยเจ้าของที่เพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮือนเฮือนนี่มันความกว้างเท่าใดเนี่ย
หกคูณเจ็ด
หกคูณเจ็ดบ่บาด
หก จังแม็ด คนไหลบ่จังแม็ดมันน่ะมาน้อย ถ้าไหลกวงมาละหกคูณเจ็ด
อืม หกคูณเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ใหญ่เติบอยู่เลย
หกคูณเจ็ด
อืม
เอาหกคูณเจ็ดนั่นแหละ มันเพิ่นไหลออกมาแล้วครับ
ก็ เดี๋ยวบ่แอสิไปซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นใหม่เนาะพี่น้องสองแผ่นเนาะยังขาดแค่สองแผ่น แล้วก็แผ่นลบนำเนาะพี่น้องเนาะ
เก้าพันแล้ว
ก็มื้อนี้บ่แอก็ได้มาซื้อไอ้ผ้ากระแตะให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ซื้อผ้ากระแตะให้เพิ่นแหน่แล้วก็ซื้อเหล็กตะปอกตะปูให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งแล้วก็ซื้อข้าวสารให้เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบายดีเด้อเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ก็มื้อนี้ได้ซื้อน้ำมันให้เพิ่นได้ตัด ไอ้
เลยไหม
เพิ่นเลื่อยไม้เนาะเป็นไอ้เส้นผ่าเนาะแล้วก็มีข้าวสารเหล็กตะปูให้เพิ่นเนาะ
เจ้า เจ้า
แล้วก็อันนี้ก็ของเรือไม้เพิ่นเนาะพี่น้อง
สองที่
อืมสองที ก็ใกล้สิแล้วเนาะเอ้ยเนาะเรื่องเฮือเรื่องซ่านก็ได้อืม
เจ้านั่นแหละ ไปไปเลยสำเร็จแล้ว
อืมก็ยังเหลือแต่เข้าผ่าเนาะ
เอารุ่นเลย
ก็ มื้อนี้ก็ใกล้สิแล้วเนาะเรื่องพวกเส้นผ่าก็ให้ให้เพิ่นช่วยให้เนาะ
เจ้าแม่นแหละ
มื้อนี้บ่แอก็ได้ซื้อข้าวของมาให้เพิ่นเนาะ ก็
วัสดุ
แม่น
อุปกรณ์เพิ่นซื้อให้
อืมเพิ่นว่าบ่มีข้าวกินก็เลยซื้อมาให้เนาะ
บ่มีข้าวกินแล้ววันนี้
<laughs>
เมาแต่คุมเฮ็ดน้ำตูบเนาะก็ว่า
อืม เฮ็ดนำเรือนเพิ่นเนาะบ่มีเวลา
เฮ็ดเอาเองบ่มี คือว่าแหละ มัน สิว่าได้บ่มีงบประมาณเพราะว่าได้จ้างหั้นนะแล้วก็คอยเฮ็ดไป แล้วก็บ่ได้ไปชอกไปหาทางใดเนาะ
อืม
เคยมื้อนี้ก็เออบ่แม่เอ้ยขาดข้าวกินได้บ่บ่มีแล้วได้ว่ะเออ
เจ้าก็ยับเข้ามานะ เอายับเข้ามายันบ่ได้ยินเสียง
ว่าแนวใด ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ว่าอุปกรณ์ค้ำชูผู้ค้า เบิ่งแยงผู้ค้ามาโดยตลอดเนาะจนว่าตั้งแต่แรกจนว่ามาถึงปัจจุบันนี่เนาะก็ใช้ใบบุญเพิ่นนี่แหละกินอยู่คุมื้อนี่ก็ แบบ บ้านเอื้อน้องเขามาช่วยก็ได้ของเพิ่นนี่แหละมาชูเพิ่นกินก็ได้บุญหลายคนอยู่ดอก
แม่นจำนวนเงินนี่ก็เป็นเงินของแม่พิลมเป่มพงเนี่ยเนาะ
จำว่าเออ เจ้า
ที่เพิ่นได้โอนเงิน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เนาะมาให้บ่แอได้ซื้อผ้ากระแตะให้เพิ่นเนาะแล้วก็
เจ้า
กับข้าวสารให้เพิ่นแหน่ก็ซื้อเหล็กกระบอกตะปูให้เพิ่นเนาะก็ละเดี๋ยว
เจ้า
รอบ่แอ เรื่องเฮือนแล้วแล้วก็บ่แอสิมาถ่ายอีกทีเนาะตอนขึ้นเฮือนใหม่เนาะเอ้ยเนาะ
เจ้า
อืมๆๆ
นั่นก็ขอบใจ แม่หลายๆเด้อที่เบิ่งมาแย่งลูกเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้เด้อแม่เด้อ อือ ให้เป็นห่มโพห่มใจให้ ลูกเต้าผู้หลายคนแล้วเพิ่งบารมีแม่เนาะอือ
แม่นแม่นแม่น
คิดจึงได้ให้ได้สมปรารถนาเด้อแม่เด้อ บ่ให้มีหยังยุ่งยากในจิตในใจ
โดย
อือหมู่มารพานหายก็อย่าใกล้ให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อสาธุแม่เอ้ย
อืมอืมอืมเอาล่ะพี่น้องเนาะก็บ่แอสิพาไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ตอนนี้หาก็ใช้แป้นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่แล้ว
ใช้แป้นใช้หยังเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่แล้วทางน้อย
อืมแต่แต่ก็ยัง เอาบันไดจะไปยังได้จ้ะบันได
โอ้เข้าไปหมดเลย
เอาไปเพิ่นแล้วบ่
เข้าไปหมดเลย
อืม
แต่มื้อนี้ก็เฮ็ดลองนี่ก็แล้วแหละ
อืมอืมอืม ก็ เรื่องแป้นนะหยังก็ข้างในเนี่ยคือ แล้วเรียบร้อยมาแล้วพี่น้องเนาะก็ยังแค่รอทำความสะอาดแล้วก็มา ไอ้ ใส่ ข้างหน้านำเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นสิเลื่อยไม้เนาะบ่แอก็ได้ซื้อน้ำหมอกน้ำมันมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก็ยังรอไม้เส้นผาเนาะพี่น้องแต่ว่าผากระแตะบ่แอก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นแล้วเนาะ
ยกขวดก่อนหิวนอนนะ อะไรอะไร ยังบ่มีคนน้อยบ่
อืมมื้อนี้มาก็คือว่าเฮือนซานเพิ่นก็สะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เสียหญ้าเพิ่นก็เป็นคนขยันเนาะ
เดี๋ยวมาปีหน้านี่
เพิ่นก็
แปลงให้กินบ่
เสียหญ้าเป็นยังบ่ทันได้แล้วปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องเดินเพิ่นก็สะอาดสะอ้านขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ยังคอยยังเขาก็มานี่ก็แหลกมันตัวนี้อันนี้คอยเชียร์กลางคืนอันนี้
เฮือนซานเพิ่น
เดือนแจ้งก็เสียคอยเชียร์ไปเทเล็กเทน้อยถึงชามแล้วแล้วพร้อมกันเลยแต่ว่า
เสียเสียเดือนแจ้งนำบ่เนี่ย
เสียแล้ว
โอ้แม่นเมื่อคืนนี่มันเดือนแจ้งเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็เชียร์ประมาณ
เออ
เก้าโมงทหารปอปีแล้วก็ขึ้นนอนเฮ็ดตู้ไปพร้อมกันเว้นก็ได้
เออ เดี๋ยวเจ้าเอาเอาขวดออกด้วยฮะ
พออัน อ้าว
อืม
พออันแบบว่ามันห่มแล้วก็เอาลูกไปน้ำเสียหญ้าไปน้ำแล้วก็
อืม
เฮ็ดแบบมันกลางแจ้งมันนี่เขาก็ต้องขึ้นไปเฮ็ดอยู่ทางเทิงมันห่มมาใช้ห่มนะ
อื ม อืมอืม
พอมันห่มแถวเดินนี่ก็เสียมือละเล็กมือละน้อยไป
แม่นแม่นมันจังได้งามเนาะก็คือที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยก็
นั่นแหละ เดี๋ยวให้สมบูรณ์แบบก็สิลงเครื่องปลูกบัดนี้
แม่นแม่นนะปลูกพวกปลูกผักเนาะ
ปลูกพอปลูกมักถั่วปลูกทุกอย่างที่ว่าช่วยเหลือตัวเองได้ว่าฉันซะ
แม่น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 
พอได้แลกข้าวแลกน้ำมาสู่ลูกกินยามบ่มีบัดพอได้ปิดไปยังว่าเออย่อมือจะเปิ้นบัดเฮาบัดมีของภาคเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็เฮากับบ่พอว่าสิไปย่อมือเป่าแบบนี้บัดหมู่ก็แค่บ่ว่าภายใด
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยว่าเอออ่านว่าของปลูกก็ยังบ่มีงบประมาณคือว่าแหละ
<laughs> เดี๋ยวบ่แอส่งขึ้นเฮือนเดี๋ยวบ่แอสิซื้อมาให้เนาะพวกของปลูกเนาะเดี๋ยวบ่แอว่าสิพาไปเบิ่งครัวเพิ่นเนาะเพิ่นว่าไอ้กระติบข้าวเหนียวก็บ่มี
ได้ปิ๊บให้เบิ่ง
คกคกก็แตกว่าล่ะพี่น้องเอ้ยนะคกเพิ่นต่ำเนาะ
เบิ่งเบิ่งติ๊บก็เบิ่ง
ใช้หวดหวดหนึ่งข้าวอยู่ทางไหนน่ะ
วันข่าวให้เบิ่งแน่ทั้งก้น
ไหม้บ่ล่ะ เอ
เอาก้นหัวให้เบิ่งแน่เพราะว่าบ่มีหยังเลยเดี๋ยวนี้
อ <laughs> อันนี้บ่
แม่แล้ว
รู้มาแล้วเนาะ
รู้มาแล้วปินทั้งปินทั้งก้นมึงดู
อืมอืม
ล่ะ
ตาย
ว่าจะเห็นอะไรแต่มันบ่มีเนาะ
ได้จักปีได้จักปีแล้วเนี่ย
จักปีครับเจอได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
เอออันนี้สิเฮ็ดหยังเนี่ย
มันก็เลย สิเอาไข่กิน
อ๋อไข่บ่ได้ทอดบ่
บ่มีน้ำมัน
ไม่นาน <laughs> เออแบบ
กินกินแบบ จะว่าแบบไรเนาะคือว่า
ง่ายๆเนาะเอาง่ายๆเฮาเนาะอืม
กินง่ายๆแหละ สิเอาเอาใช้เห็ดธรรมดาเอา
อืม
แบบมันบ่มีหยังหาหยังก็บ่มีก็มีแต่ใช้น้ำแล้วก็
เอาเอาเนาะ
ใส่ไข่ลงคือเกลือเป็นนัวลงแล้วก็บ่มีผัก
อืม
แล้วก็ตักกิน
โดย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 
พาลูกกินจะจะว่ากินไปนี่แหละบ่แม่เอ้ย
อืม
ชามถึกเลขชามตู้
แม่น <laughs> สาธุเนาะ <laughs> โดยโดยโดย
เดี๋ยว ชมจ้ามเป็นเทวดาเห็นใจอีกครั้ง
เบิ่งเบิ่งเอื้อยเพิ่นเฮ็ด เมนู เมนูหยังก็บ่
อ๋อบ่มีเมนูเลย
อืม
กินแบบสบายสบายเลย
อืม
ถ้ากัน
นุ่งเชือกขาดเลยนี่
โอ้
นุ่งเชือกไปนี่
ก็เอาล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
การ นุ่งเสื้อขาด
รอ
อยู่
มื้อเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแอสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะแล้วก็พร้อมขึ้นขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากเราได้ไปซื้อพวกผ้ากระจงกระจาดเนาะแล้วก็ซื้อข้าวให้เพิ่นสิบโลเนาะพี่น้องแล้วก็มีเหล็กตะปูตะปูแล้วก็น้ำมันให้เพิ่นไว้เพิ่นเลือแป้นพื้นในห้องข้างหน้ามันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทางแม่พี่ลมหลายๆเนาะเพิ่นได้โอนเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย มาให้บ่าวแอเนาะได้ซื้อ ผ้ากระแตะแล้วก็พวก ส่วนที่เหลือก็บ่าวแอก็ได้ซื้อข้าวส่งข้าวสารให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีข้าวกินเลยเพิ่นว่า เพิ่นก็ไปยืมข้าวมาสองโลเนาะบ่าวแอก็เลยไปซื้อให้เพิ่นสิบโลก่อนเนาะ ก็มันเหลือเงินที่มันเหลือจากบ่าวแอซื้อไอ้ผ้ากระแตะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้ซื้อเหล็กตะปูให้เพิ่นแล้วก็ซื้อน้ำมันให้เพิ่นตัด ให้เพิ่นผ้าไหมเนาะพี่น้องเนาะผ้าแป้นพื้นนั่นแหละเพราะว่า มันเหลืออยู่ห้องนึงเนาะมันยังบ่พอทางหน้ามันเนาะบ่าวแอก็เลยให้เพิ่นซื้อน้ำมันให้เพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทางแม่พี่ลมหลายๆเด้อก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ